สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับพี่น้องครับ พามารับชมแนวทางของพ่ออุดรครับ หรือเซียนอุดรครับพี่น้อง งวดวันที่ 16 กันยายน 2565 นะครับท่านผู้ชมครับ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันว่าพ่ออุดรนะครับเนาะ หรือเซียนอุดรครับ เพิ่นจะเน้นจะเด่นให้ตัวใดครับท่านผู้ชมพี่น้อง
เขามาหลายคนนะครับผมเนาะ สามสี่งวดนะครับผม
คนนี้ที่
งวดที่แล้วเข้า 32 ที่พ่อ
32
โอ้
ชุดเต็มเข้า 83
ชุดเต็มเข้า 83 ครับ แต่ว่าชุดที่พ่อตัดนี่ 32 เข้าเนาะพ่อ
32
โอ้
ลงล่างจะขึ้นบน
แม่น
83 ชุดเต็ม ชุดบนแต่ลงล่างมันสลับกัน
ครับ ครับ
ให้อยู่
ให้เท่าไหร่ครับคุณพ่อ
นั่นเขาประดับดินเพิ่น
พ่อ
ครับ
มักตัวใดพ่อ งวดนี้แผงที่แล้วเพิ่นถูกรางวัลที่ 1 นี่พ่อ
6 ล้าน
6 ล้าน
แล้วพ่อถามนะครับผม ถามเนี่ย
โอ้
จัดว่า
เพิ่นให้พ่อจักแสนครับผม
โอ้ย ก็บ่ปานนั้นล่ะ บ่ได้ปานนั้น
อ๋อ ของงวดที่แล้วเนี่ยบ่พ่อ
ครับ
งวดไอ้ 332
นี่ละ 332 นี่ละ
โอ้ เพิ่นถูกนำจักใบพ่อ
ผมปล่อยมาเมื่อกี้นี่ใบหนึ่งเป็นเลขใบ
ใบหนึ่ง
มันเป็นเลข
อ๋อ เป็นเลขใบเดียว
มันบ่แม่นเลขชุด
ครับ
เป็นเลขเดียว ได้ใบหนึ่ง
อันนี้ขายแต่เลขชุดบ่คะนี่บัดนี้
บัดนี้
เอาจากไหนพ่อ
ชุดสองใบบัดนี้
ชุดสองใบ
กับห้าใบบัดนี้
ชุดสองใบ
เมื่อกี้มันเลขใบ มันได้น้อย
69 บ่พ่อ
ก็เลยเอาชุดมา ไปฮอดเขาเจ้าจนว่าสิแม่นสิแล่นกอดเฮาเนาะ
ครับผม
ไทบ้านไหนก็พ่อ ไทบ้านไหนพ่อ อ๋อ บ้านนาทอน โอ้ บ้านนาทอน
มายืนยันซอยกันสามสี่คนบ่ได้ โอ้
อ๋อ
ตัวเรามาให้
ไทบ้านนาทอนเพิ่นถืกใบหนึ่ง
นี่ล่ะ น้ำแผงพ่อนี่
เพิ่นเอาเลขนำปู่ อันปู่ 38
แม่นบ่
แม่น
เลข 32
เลข 32
รู้อยู่ว่าปู่เพิ่นถืกนั่น เพิ่นก็มาเอาเลขนำปู่ 38 ไปซื้อ
ครับผม
หยิบลอตเตอรี่เลย
โอ้ นี่ 72
ดวงเล่า ดวงเล่า บุญเล่าหลาย
72 พัดบ่เมาอีกบ่เนี่ย
บ่
ผู้หลายเลยค่ะ
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
72 มาอยู่เด้
ชุดห้าใบ
เพิ่นยืนยันนอนยันดิ
25 ใบพหัส
เอาแม่หมู
72 27
เอาไหม
บ่ แม่หมูบ่มัก 72
ว่า
มาตัวใดเอาแม่ หลายตัวอยู่
6
ไป
67
7 69
โอ้ เอา
จัดไป
61 บ่พ่อ
61 แล้วก็ 67 69 57
อันนี้สูตร
มี
สูตรพ่อเซียนอุดรครับ สูตรพ่ออุดร พ่อเซียนอุดร เอาพ่อ
สี่สูตร
ครับ
สี่สูตรที่พ่อ
พ่อเฮ็ดแค่สี่สูตรแต่ละงวด
แค่สี่สูตร
แล้วไปเทียบใส่ล็อกที่พ่อบอกตัวน่ะ
ครับผม
นั่นแหละ
ครับ
งวดวันหนึ่งเข้าบ่ค่ะพ่อ
เข้าเด้อ 32
32 ในของพ่อ
เข้า 32
83 เข้า
แม่นครับ
โอ้ ค่ะ
83 ชุดเต็มบ่พ่อ
ชุดเต็ม 83
โอ้ ครับผม
ชุดเต็มบน
ชุดเต็มบน
เต็มบน
แต่ลงล่าง
ลงล่าง
32 ตัวเดียว จับมาโดโด
ครับ
ลงล่างแต่ไปบน
เอา 32 พ่อให้ล่างไปบนดีกว่า 83ให้บนมาลาง
เด้หลักฐานนี่นำ
เห็นอยู่ครับส่งให้ผมอยู่
เอาคือพ่อได้ส่งให้ผมบ่
ส่งแล้วเนาะ
เอาส่งอยู่ดีเนาะครับเนาะ
ส่งแล้วเนาะส่งทั้งชุดเต็ม
เอาผมเบิ่งอยู่เด่น ทั้งในไลน์ที่พ่อส่งให้ผมบ่
ทั้งในไลน์
พ่อแค่นี้นะครับผมนะ
พ่อจะมาสิ
นะพ่อ
ทิมตัวใด
พ่อแค่นี้นะครับผมงวดนี้โค้งสุดท้ายนะพ่อ
อ่า
โค้งสุดท้าย
เบิ้ลหนากันเชื่อไหม มาไก่ได้เนี่ย
ว่าเห็นจังไดพ่อ
พ่อเป็นอยู่ไก่ครับผมอุดรคนนะ
อยู่ใกล้ๆเนาะ
ครับผม
พ่อเพิ่นทักหาไอ้สุแรงดอกกิ้งต้องมาแล้ว <laughs> กวนคนเฒ่ากันนะพ่อมา
มาเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะ พ่อกำลังเขียนให้นะคะ
งวดที่แล้วได้เก้าพระสมาเก้าสี่
ค่ะ
83
งวดนี้ตัวใดมาแห้งครับ
3กับมา 32
พ่อ งวดนี้ตัวใดมาแห้ง
ของผมบ่
ครับ
วันนี้มาหกบ่ค่ะ
สามสองมาพี่เด้
ค่ะ
ของผมมา1กับ3
1กับ3ติเอาพ่อก็เป็นเซียนคือกันตัวนี้
วันนี้หก
6ที่พ่อ
มา 1กับ 3
ค่ะ
มา1กับ3จับคู่บ่พ่อ
วันนี้6
คัน
จับคู่มันคือสิเข้ากันบ่ได้
หกนี่
เอา
1กับ 3
คันหกนี่มันจะเป็น 61 69 67
1 กับ3บ่มีจับคู่บ่
61 69 67
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
หลักร้อยนี่ คันกองสลากบ่ดึงตัวเก่าลง
แต่ว่าดังตัวใดมาพ่อเข้าเจ้าดังตัวใดมา
คือสาม
3
ดังเรียกปูไสว่านนี่ล่ะ
ถ้าบ่ดึงสามลงมัน
เลขปูชัยบ้าน 2772นี่บ่
อืม
ได้
โอ
ห้ากั้บเจ็ด
5กับ7
เอาพี่น้องครับมาเบิ่ง
ครับผม
พ่ออุดรเซียนอุดรครับ ย้ำมางวดที่แล้วนะครับเนาะ3283เด้อครับท่านผู้ชม
หลวงปู่ เกิดทอดหลวงปู่อยู่ครับ
คักตัวไหนคัก
ผมว่า57 61 67 69ครับ
รัก6ที่พ่อ
มีในสายตาบ่ครับ
นี่ทั้งสามตัวเลย คันเขาออก อยู่ในกรุงเทพบ่มีปัญหา
ครับผม
โป๊ะรวด
บนล่างที่พ่อ อยากบอกครับผม
แยกไหม จะแยกไหม
แล้วแต่พ่อเนี่ยบ่อยากแต่พ่อบ่หลายคู่ไหมครับผม
อ่า
บนล่างเนาะ
ครับผมบ่หลายคู่
เป็นชุดบนล่างโอ้เอา
เอาปูนิมนต์ครับมนต์นั่ง นิมนต์นั่งเลยครับ
57
69 67
61โอ้
61เลข3ตัวเดี๋ยวพ่อ
357
357
361
367
367
369
โอ้ครับ
แต่ว่าหกเก่านี่อยากให้กันไว้อยู่
นี่ครับ เอาคือว่ากันเด่นตัวใดเหรอพ่อ
ครับผม
โอ
กัน
้
569
อ๋อ
โอ้แสดงว่าพ่อเป็นเน้นที่หกเก่าได้เห็นบ่พ่อ
6 9ครับผม
ครับอืม
เลขล่างอัน เลขล่างนี่คิดว่า61จะไปล่าง
ครับ
ถ้า61ไปล่างมันต้องไป69กับ67ต้องไปบน61สิลงล่าง
ครับ
อืมครับผมพ่อ
ถ้า57ขึ้นบน50สิลงล่าง
ครับ
อืม
พ่อเน้นบ่พ่อ
เอาเน้นๆเลย
พ่อสีแดงๆเน้นเลยพ่อ
คันบ่ถือว่าจะว่ากันเด้อ
เอาครับแต่ว่าเป็นหยังคือว่าตัวเน้นตัวนั้นเนาะหาผู้เพิ่นมักเพิ่นอยากจะนี่แหละตัวที่พ่อฟันโอ้
69
69
369
อืม พ่อเป็นพ่อเพิ่นเน้นไปเลยครับผมนี่ครับ
57 69 67 61เลขสองตัวครับผมเนาะ
อืม
แต่ว่า27 25 20 21 26นี่คิดว่าล่างนะ
27 25 20 21 นี่บ่พ่อ
ตามสูตรนะ
ครับผม
อืม ครับ
พ่อเขียนโลโก้เนี่ยพ่อ
อ่า
สี่คู่ครับผมเนาะบนล่างครับผม
อืม
กลับด้วยด้วยครับผมเด้อ กลับบ่พอนี่
กลับก็ได้ไม่กลับก็ได้
กลับผมดีกว่าเนาะมิเซียสี่คู่เองครับผม
ค่ะ
กลับดีกว่าครับ
บัวลายโตท่านผู้ชมนะครับเนาะ
สี่คู่ครับผม
ครับ พ่อเซียนอุดรหรือพ่ออุดรนะครับท่านผู้ชม
เป็นยังไงวะ
นี่ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผม นี่ครับ
มาฟังนะครับนอกจากพ่อเซียนอุดร พ่อคือมั่นใจนี่คือ หกเก่าเล่นบ่พ่อ
69มันใจ 69
หกเก่า โอ้
นะคือสิบ่ไปส้นกับเจ้าอื่นหรอกที่ 69
นี่ครับ อ่า โอ้ มั่นใจนี่นะครับเนาะที่จริงพ่อเพิ่นจะแยกบนแยกล่างให้ได้พี่น้องแต่ว่าเป็นเลขหน่อยคู่หน่อยชุดหน่อยโตเนาะครับเนาะพ่อเพิ่นให้เป็นชุดบนล่างเลย นี่ครับ
บ่ต้องแยกมันละมันสามารถไปได้สามารถไปได้บนล่างเห็นบ่ละ 32มันเฮ็ดพ่อหงายขึ้นไงพระหัตถ์หัวขวนพ่ออยู่ตัว
บ่ต้องแยกเนาะพ่อเนาะแค่สี่คู่หนึง มีสิทธิ์ อ่า <laughs> เออ ครับ พ่อเพิ่นก็ส่งให้บ่าวเฒ่าอยู่เด้วยครับพี่น้อง
32ตัวเดียวดูๆว่านี่แม่
อ่า
32
โอ
อืม
แล้ว
้ย
ให้ล่างเอาบน
<laughs> เออ
ให้ล่างออกบน
ให้ล่างออกบน
ครับ
กันว่า83มันให้บนเด้อว่าซั่น
บน มาล่างสัมติพ่อ
จังได๋มึงก็ต้องเอา83มาออกอีกเด้อว่า
อ่า
ใส่บนคือเก่านี่ล่ะว่าซั่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นมักหลาย
<laughs> เออ เออ เอาครับ
สัตว์จังนี้ก็ลงลางซะทางนี้
พ่อบ่ได้ปักหลักมันบ่หาผู้อยากเพิ่นอยากกลับก็กลับไปเนาะพ่อนี่ครับท่านผู้ชม เอ้า
เดี๋ยวผมลืมมันนั่นตัวละลืมวิ่ง6ตัวเดียว
พ่อ เอาพ่อเอาเขียนวิ่งให้น้ำพ่อ ครับ
เอาลืมตัวเลยเอา
6นี่วิ่งบนล่างมาพ่อเขียนน้ำนะครับวิ่ง
บนล่างตัวเดียว
ครับผม
นี่เด้นี่เด้บนล่าง
อ๋อบนล่าง วิ่ง6ตัวเดียว ครับ นี่ครับพ่อเพิ่น ย้ำบนล่างวิ่งที่6ตัวเดียวเอาพ่อนี่ ชุดนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับชุดนี้มันจะ
ชุดที่ จะมี 2
ติดรางนี่จะติดที่รางนี่
2 2 7 2 5 2 0 2 1อันนี้เป็นชุดสำรองมาพ่อหรือจังได
อันนี้มันชุดราง
ชุดล่าง
ชุดกัน
ชุดกัน โอ้
ระวังสูตรนี้ให้ดี
มีชุดกัน27 25 20 21ได้พี่น้องแคปเอาครับ
สังเกตดูแม่ ชุดนี้ ถ้าก้นหูจักสังเกตนี่จะซื้อเอาแค่นี้ก็พอ
ครับผมอันนี้ชุดกันนะพี่น้องแต่ว่าชุดที่พ่อคัดเด่นมาให้นี่ครับผม พ่อเซียนอุดรนะพ่ออุดรครับผม นี่ครับ
บาทเรียกว่าเสียเดือดอนถือไม่นาสาม
57 69 67 61ครับผม3ตัว357 361 367 369เน้นที่69กับ369พี่น้องวิ่งบนล่างวิ่ง6กันพ่อว่า3ตัวกันไว้น้ำครับ569 769แคปหน้าจอพี่น้อง
นี่แต่ละงวดที่พ่อเฮ็ดออกมา
ชุดเน้นชุดกันล่างพ่อเพิ่น27 25 20 21
มันเฝ้าจบ ยังบ่ได้อธิบาย
อ่า
เลย
เอาพ่อกราบขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับพ่อเซียนอุดรพ่ออุดรพี่น้องครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพ่อนะ
ครับ
เงินไหลน่องท่องไหลเขาเด้อพ่อเด้อ
สาธุสาธุ
FC สุขุสุขคนครับ พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ